เก็บเลย
เห็นปะ
เดี๋ยวก่อน
บอก ป้ามาเอามาคล้องมาเอาเขาเสียวตะไบไปให้ปลา
หืม
ปลากินดี
ป้าไม่เห็นยัง บ่เสียดายมันบอกเอาไปขายตลาด
ไอ้
คน
บอมันหลายปีแล้วแม่ป้า
ตลาดว่านี่มันเลี้ยงบ่นี่
บักฮุงมันได้สามปีแล้วต้นบักฮุงนี่มันต้นใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้น ต้นใหญ่ไม่รู้ว่ามันต้นใหญ่กระดกกระเดียก็เลยว่า อันสิตัดออกจากต้นบักพริกมันแหมต้นบักพริกมันเหี่ยว
ตั้งหลาย
เอาแต่เก่าป้าเพิ่นว่าถ้ามันห่มมันต้นบักแตงมันก็จะบ่งามบ่แม่นบ่
อืม
แม่นบ่
เออ
นี่เราก็เลยตัดออกจากนี่ได้ปลูกบักแตงว่า มันเหลืออยู่เหลือกินเนาะก็แบ่งปันแจกท่านไปสละเพราะว่าจะปั๊มหลายมือแล้วแต่ว่าบ่มีเวลาไงเด้ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิมี เวลาจะก่อนเพราะว่ามันมันมันหงำมันหงำบักแตง
ปลาบักหอยบักหอยมัก
หอยหอยเชอรี่
บักหอยเชอรี่มักกินหอย
เพราะว่าเออเพราะว่ามีสระนะคะ
หอยหอยเชอรี่มักกินปลาบักฮุง
ค่ะ ค่ะ
มันมักกินบักฮุง
เนาะ อืม อ่ะ
เดี๋ยวมันบ่มีแนวใช้เด้
อ๋อเนี่ยตรงนู้นสวยๆเนี่ยค่ะ
มันสิเหลือง
นะคะวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะอิงสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พาคุณป้าประคองนะคะ มาเก็บมะละกอช่วยค่ะทำคนเดียววันนี้คุณป้ามาพอดี ก็เรียกคุณป้ามาเอามะละกอไปกินนะคะ แล้วก็ใบมันคือวันนี้จะเอาไป ให้ปลาให้ปลาในบ่อนะคะ เพราะว่ามีปลาเลี้ยงไว้หลายสายพันธุ์เหมือนกัน มะละกอต้นนี้คือปลูกตั้งนานแล้วค่ะ ประมาณสามปีนะคะ ต้นเขาก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสูงขึ้น ทีนี้เราก็เลยจะตัดแล้วก็จะปลูกใหม่นะคะ เราเราก็เลยต้องตัด ตัดแล้วทีนี้ที่จริงเราไปทำปุ๋ยได้นะคะ ใบพวกก้านพวกกิ่งก้านของมะละกอนี้เป็นเป็นปุ๋ยหมักที่ดี แต่วันนี้เราจะเอาไปให้ปลากิน เพราะว่าปลาเขาจะชอบ ปลา เพราะว่าตอนนี้ในบ่อก็จะมีปลาพวกอ่าปลาตองกาย แล้วก็ปลาชะโด แล้วก็ปลาบึกหวายปลาดุกปลา นิล หลายชนิดนะคะ ก็จะมาเอาตรงใบมะละกอนี้นะคะ ไปให้ปลาที่สระค่ะ แล้วก็แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เราตัดออกนะคะ เพราะว่า ต้นพริกแดดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ต้นพริกมันจะสูงมาก ต้นพริกก็สูงมากๆเลยเพียว มันจะเพียวลมขึ้นไปเลย ก็จะทำให้อ่าผลผลิตไม่ค่อยดีพอนะคะ เพราะว่าพริก เพราะว่าพริกนี้เขาก็ไม่ต้องการร่ม มาก เขาก็ต้องการแสงแดดนะคะ ที่ที่โล่งแจ้งนะคะ ถึงแล้วนะคะ มันจะเกาะไหมล่ะค่ะ นี่เด้ป้านี่สองอันหนึ่งป้า
เดี๋ยว
หอยเชอรี่
เอาจัก ไปก้อยยักหาหกหน่วยอยู่
เออเขาเก็บ
<laughs> โอ้ ทำหูมาอาบน้ำตัวนี้ ใส่ใส่หอย
เน่เน่สองอันกอกันนี่ ค่ะ
มันขั้นบ่ละน้ำละ
ทีนี้ก็ถึงบ่อถึงสระแล้วนะคะ
น้ำน้ำสานี่มันขั้น
เราลงเลย เออนั่นแหละ
ใส่
นี่ไง
โอ้
เออหอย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 เดี๋ยวนะคะ
หอย
เดี๋ยวเราจะเอาลงตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยจะให้ป้าไปหาเก็บตรงนู้น ปลาจะชอบ ค่ะปลาปลาปลากินได้นะคะ มะละกอ ลงโยนลงไปเลยนะคะ หอยเชอรี่ก็ชอบ อันนี้มันมีหอยเชอรี่ด้วย เดี๋ยวมันก็ลอยไปเราลงเอาลงที่เดียวก็ได้
ลาเนี่ยกับตามาดูล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยแหละเอาตาไปก่อนเด้ ตาย้อนมา
ไหนตะกร้าอยู่นะ เดี๋ยวคุณป้าจะเก็บของอ่ะ
เหียเบิดเหียเบิดเอาตาย้อนลงมา เออ
ดูดูดูนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมปลา มันมันได้กลิ่นนะคะ มันได้กลิ่นอาหาร ได้กลิ่นที่ใบมะละกอนะคะ ก็ออกมาแหวกว่ายใหญ่เลยนะคะ วันนี้นะคะ ไออิงเอาใบมะละกอมาให้ปลากินนะคะได้กลิ่นแล้วค่ะ เขาได้กลิ่นอาหาร ได้กลิ่นของใบมะละกอนะคะ ปลาก็เริ่มแตกตื่นกันมาแล้วค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็ใบมะละกอก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ให้ปลาได้กินได้ คือเราถ้าเราตัดทิ้งใบมะละกอถ้าใครมีสระปลานะคะ ก็อย่าเอาไปทิ้งนะคะ หนึ่งก็ทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะคะ สองก็เอามาให้ปลากินอย่างนี้แหละค่ะ หอยเชอรี่ก็ชอบนะคะ
เอาแต่พอกินซ้ำนี่แหละค่ะ เอาขังเขาไว้ได้นี่ ให้มันออกแม่แพ้ลูกเขาจะได้กินไปโดนๆนี่ไข่มันเด้อค่ะนี่
ใส่ใส่โอ้โอ้
ไข่มัน นี่ไข่ค่ะ มันสิบ่ออก
โอ้ไหนได้ไหนได้
มันสิแพ้นี่ไข่หอยเด้อค่ะ อันนี้เอาซ้ำนี่ค่ะ เอาพอกินอย่าไปหลาย เอาไว้ให้กินโดนมือกินหลายมือต่อไป
นี่ออก ตั้ง
แดงๆนี่ไข่ออกไหมค่ะ นี่ไข่ออกไหม อันนี้มันออกแล้วค่ะ ออกนะเดเนี่ยเริ่มเป็นหอยแล้วค่ะนี่เนี่ย
โอ
เนี่ยเริ่ม้เป็นหอยเลยเป็นพันๆหน่วยไข่ออกมาแต่ละไข่นี่
นี่เลย โอ้ยนู่นเลยนู่นเลยเยอะเลยน่ะเห็นไหมน่ะ นี่
แพมันแพเอาไว้ได้สา
เอออันนี้ก็
เวลาเราอยากยามไหนเราก็มาเอา
นี่มันก็เป็นผลดีนะคะ เราก็เลี้ยงเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาของเราโดยธรรมชาติ เราขุดบ่อไว้หนึ่งบ่อนะคะ
ลอยเด้อค่ะ
นี่นะคะ
คันผู้ใดอยากก็โทรมาสั่งเด้อ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า